สมาคมนานาพร นำโดย นก มารีญา สุวแพทย์ประมวล ประธานสมาคมผู้ก่อตั้ง ร่วมด้วยว่าที่ดอกเตอร์รัชยา นิลกัน รองประธานสมาคม และประธานด้านอัตลักษณ์และการยอมรับความหลากหลายทางเพศ ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมจับมือกลุ่มลำธารสีรุ้ง โดยซัน สิทธิวี ธีรกุลชน ผู้ก่อตั้ง ร่วมผลักดันให้ LGBTQIA+ เป็นที่ยอมรับ ยึดมั่นหลักความเท่าเทียม เคารพในความหลากหลาย โดยไม่เลือกปฏิบัติ และการกีดกันในทุกรูปแบบ มุ่งเน้นการสร้างชุมชนออนไลน์ที่ปลอดภัย เข้าถึงง่ายและทันสมัย เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก โดยในงานได้รับเกียรติจาก อิ๊คคิว ฤกษ์ศิลป์ เขมสุนทร ทีมผู้อภิบาลกลุ่มลำธารสีรุ้ง เป็นตัวแทนเข้าร่วมแถลงข่าว ณ โรงแรมเดอะบาซาร์โฮเทล กรุงเทพ
ขออนุญาตสอบถามเหตุผลของการจัดตั้งสมาคม แล้วก็ในเรื่องของงานแถลงข่าวนี้หน่อยได้ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เชิญพี่นกก่อนแล้วกันเนาะพี่นกกับพี่ยอนเนาะอ่ะโอเค
เริ่มจากใครก่อน
ก็การจัดตั้งสมาคมของเรานะครับ
พี่ใหญ่
ก็ เมื่อต้นปีนะครับ เราก็มีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับ ว่าเราจะนำเสนอความรักของพระเจ้าแบบรูปแบบแบบลึกซึ้งนะครับ แบบไม่ใช่เป็น กรอบของศาสนานะครับ ให้ความรักของพระเจ้าเป็นแบบ มีความผูกพันนะฮะแล้วก็เราเราก็ได้ประชุมกันเราก็เลยอยากจะจัดตั้งสมาคมที่มันจะเป็นแบบรูปแบบที่สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็มีระบบนะครับ แล้วก็มีการศึกษาแบบลึกซึ้งนะครับโดยความรักของพระเจ้านะครับ แบบไม่มีเงื่อนไขครับ
แน่นอนพอเรามีการก่อตั้งในเรื่องของวัตถุประสงค์ที่เราจะดำเนินการต่อหลังจากที่เราก่อตั้งขึ้นมาอย่างไรบ้างคะ
วัตถุประสงค์ก็จะเป็นลักษณะที่เราอยากจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักของพระเจ้าในรูปแบบที่ไม่ได้อยู่ในกรอบของศาสนานะคะ แล้วก็เราโฟกัสที่ความสัมพันธ์ค่ะ ที่ทุกครอบครัวหรือว่าทุกความสัมพันธ์จะได้รับการฟื้นฟูเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับจริยธรรมคุณธรรม แล้วก็เราจะทำสื่อที่เข้าไปถึงคนที่หลากหลายความเข้าใจหลากหลายความเชื่อแล้วมีการเคารพในความแตกต่างของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรายังสร้างพื้นที่ที่จะให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ มีประสบการณ์นะคะ ท่ามกลางสังคมที่อาจจะไม่ค่อยมีพื้นที่นี้ให้กับคนสักเท่าไหร่ แต่ว่าสมาคมของเราเห็นความสำคัญว่าเราควรจะมีพื้นที่ที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจนะก็เป็นมิตรนะคะ โดยที่ไม่เคารพในความแตกต่างของกันและกันนะคะ แล้วก็เดินไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้สมาคมนานาพรมาจับมือกับ ลำธารสีรุ้งจุดเริ่มต้นของการร่วมโปรเจกต์กันได้อย่างไรคะ
อ่าร่วมโปรเจกต์นะคะก็คือเรามองว่าเราต้องให้เกียรตินิดนึงว่ากลุ่มลำธารสีรุ้งเนี่ยเป็นกลุ่มที่ก่อตั้งมาเพื่อ LGBTQ โดยเฉพาะเนาะแล้วก็มีการต่อสู้มายาวนานในเรื่องของความเป็นคริสเตียนกับการยอมรับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ affirming theology เราก็มองว่าโอเคสำหรับสำหรับสมาคมนานาพรกลุ่มของเราเนี่ยก็ยืนหยัดในเรื่องของพระเจ้าเป็นความรัก แล้วก็ผู้คนทั้งทุกเพศ ทุกสถานะทุกศาสนาสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้หมดโดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มี ที่แบ่งเนาะ ฉะนั้นเราก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเออเราอยากที่จะได้คำพยานดีๆ จากทางกลุ่มสมาชิกนะคะ รวมถึงองค์ความรู้ต่างๆ ในแบบของคริสเตียนในการตีความด้วยส่วนหนึ่งที่ว่าเหตุใดเอ่อ LGBTQ เนี่ยควรที่จะได้รับความรักแล้วก็พระพรจากพระเจ้าเหมือนกับมนุษย์ชายหญิงทั่วไป โดยที่ไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะ
ได้อ่ะต่อได้เลยค่ะ
อันนี้อ่าคุณคุณ อี คิว
ค่ะคนนี้คือยังไงต่อบ้างคะ
ค่ะ
ก็สำหรับกลุ่มลำธารสีรุ้งนะครับ เราเป็นกลุ่มชุมชนที่ยืนยันอัตลักษณ์ว่า LGBTQ เนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเรามีหน้าที่ของเราในการสนับสนุนบนหลักพื้นฐานของ
ค่ะ
Affirming Theology หรือว่าศาสนศาสตร์แห่งการรับรอง LGBTQ นะครับ ก็จะทำการยืนยันว่าอัตลักษณ์ทางเพศ LGBTQIA+ เนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับความรักรับพระคุณของพระเจ้าอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีใครที่ไม่ควรได้รับ แล้วก็เราอยากสนับสนุนให้ LGBTQIA+ เนี่ยสามารถมีความเชื่อในแบบคริสเตียน เชื่อในพระเจ้าและสามารถ แต่งงานมีความรักรวมถึงสามารถรับใช้พระเจ้าในแบบที่พวกเขาเป็นได้ โดยที่ไม่ถูกจำกัดว่าสิ่งนี้เป็นความบาปตามการตีความแบบดั้งเดิมนะฮะ
ในเรื่องของบทบาทของการเป็น LGBTQ กับในเรื่องความเชื่อศาสนา เรามีการทำอย่างไรให้มารวมกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความจริงแล้วต้องบอกว่าเรื่องของความเชื่อในของคริสเตียนครับเรา เป็นมากกว่าสิ่งที่เรียกว่าศาสนา แต่ว่าในมุมของคริสเตียนแล้วความเชื่อมันคือการมันคือวิถีการดำเนินชีวิต เป็นความสำคัญเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อกับพระเยซูคริสต์ที่เดินไปด้วยกันในแต่ละวัน ทีเนี้ยหลายคนนะครับเมื่อมาอยู่ในความเชื่อเนี่ยมันมีคำสอนในพระคัมภีร์ที่เป็น เรื่องของบริบทแล้วก็คำศัพท์ต่างๆ ในที่บันทึกในพระคัมภีร์เนี่ยและถูกตีความออกมาว่าเป็นการต่อต้าน LGBT หรือมองว่า LGBT เนี่ยเป็นความบาป ดังนั้นในมุมมองที่อยู่ในกรอบของศาสนา เขายังถือว่าการเป็น LGBT เนี่ยเป็นความบาปอยู่ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ครับจึงเอฟเฟกกับการดำเนินชีวิตของ LGBT ที่เป็นผู้เชื่อ เมื่อเขามาเชื่อในพระเจ้าแล้ว หลายคริสตจักรก็ยังมองว่าเขาจำเป็นจะต้องกลับใจจากสิ่งที่เขาเป็น ดังนั้นพยายามชักชวนหรือโน้มน้าวให้เขากลับมาเป็นสเตรทหรือว่าหลายคนก็พยายามที่จะให้เขาที่จะดำเนินชีวิตในแบบที่เป็นโสดตลอดชีวิตคุณห้ามมีแฟนคุณห้ามมีความสัมพันธ์ไม่งั้นคุณจะดำเนินชีวิตในความบาปไม่เคารพคุณพระเจ้า แต่ว่าในมุมมองของศาสนศาสตร์ในการรับรองหรือว่า Affirming Theology เนี่ยเรามองว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันไม่ได้เป็นความบาป ถ้าเกิดคุณสัตย์ซื่อกับชีวิตคู่กับคู่ชีวิตของคุณ ถ้าคุณยังสัตย์ซื่อกับการดำเนินชีวิต แล้วก็อุทิศทุ่มเทซึ่งกันและกันดังนั้น คุณสามารถแต่งงานได้มีคู่ครองได้ แล้วก็สามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างที่คุณเป็น
แล้วเราก็มองว่าศาสนาเนี่ยควรจะเป็นไปตามครรลองของกฎหมายด้วยนะคะแล้วก็สิทธิมนุษยชน ฉะนั้นจริงๆตัวเราอ่ะไม่ได้ลุกขึ้นมาเพื่อต่อต้านหรือบังคับให้ผู้ใดเชื่อ แต่เราอยากจะให้ความรู้แล้วก็ให้เพิ่มการตระหนักรู้มากกว่าว่าโอเค เรื่องนี้มันสามารถที่จะเข้าถึงในส่วนของกฎหมายนโยบายเนาะความไม่เลือกปฏิบัติ แล้วก็ให้รู้ว่าโอเค ถ้าเราอยู่กับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติใครอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกคนควรที่จะมีความสามารถในการเชื่อด้วย แล้วก็ยอมรับอัตลักษณ์ในตัวเองในสิ่งที่ตนเป็น เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงข้างในของเราด้วยความบริสุทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้เราจับมือเป็นพันธมิตรระหว่างลำธารสีรุ้งกับนานาพรทีนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีแบบ อย่างที่พูดเมื่อกี้คือการรณรงค์การให้ความรู้การตระหนักรู้การสร้างสื่อก็จะมีรายการนะคะที่รายการหลายรายการเลยใช่ไหมคะพี่ยอน
ค่ะ
น้องนานาน้องนานาให้น้องนานาพูดได้ค่ะ
<laughs> ผู้ดำเนินผู้อำนวยการ อ่า
ในช่อง
อ๋อ
ในเรื่องนี้ให้ธนาพรพูดดีกว่า
ก็ เราจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะนะคะ เราจะมีเกี่ยวกับเอ่อช่องนกมารียานะคะ ช่องนกมารียาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเป็นคนพุทธหรือคนนับถือศาสนาใดก็ได้นะคะ ที่เขาสนใจในเรื่องของพระเจ้าอยากมาขอพรกับพระเจ้าจะต้องทำอย่างอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ เราก็มีช่องทางนี้เอาไว้ แล้วก็มีโปรแกรมที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่กำลังจะมาใหม่นะคะ ถ่ายไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ on air นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Brainwave นะคะ host ของเราก็เป็นโค้ชเลย่าเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้บ้างมาก ๆ เลยในเกี่ยวกับ Brainwave การนั่งสมาธิ แต่ว่าบางครั้งเราเป็นมนุษย์อะนะคะ เราก็มีความจำกัดเราไม่สามารถทำด้วยกำลังของเราได้ แต่ว่าเราจะให้พระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือเรายังไงในชีวิตประจำวันของเราค่ะ และในส่วนของ แอล จี บี ที นะคะ ก็จะอยู่ในช่องของ Church is You นะคะ ช่อง Church is You เนี่ย แต่ก่อนก็จะเป็น channel ของทางคริสตจักรที่เราเคยอยู่ แต่ว่าเมื่อเราออกมาแล้วเนี่ย เราก็ใช้ช่องนี้สำหรับคริสเตียน แล้วเราก็จะโฟกัสที่เป็น แอล จี บี ที มากขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้มีรายการเอ่อ Love Wins ออกมาแล้วนะคะ Love Wins ก็เป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ interview เอ่อบุคคลที่เป็น แอล จี บี ที ว่าเขาเนี่ยเข้ามาขอพรพระเจ้า และพระเจ้าอวยพรชีวิตเขายังไงบ้างนะคะ เราคิดว่าเอ่อโปรแกรมนี้เนี่ยจะช่วยปลดล็อก แอล จี บี ที อีกหลายคนเลยที่เข้ามารู้จักกับพระเจ้าว่าเออมันมีมุมมองแบบนี้ด้วยหรอ เพราะว่าคิดว่าในคริสตจักรยังไม่มีนะคะ ต้องเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวที่เอา แอล จี บี ที
Q I A
Q A I A I I A plus นะคะ
I A plus
ที่แบบว่ามานั่งคุยแล้วก็เปิดเปิดใจกันเลย แล้วก็เราเชื่อว่าโปรแกรมนี้ก็จะร่วมกับลำธารสีรุ้งด้วยที่จะส่งคนมาให้ interview กับเราค่ะ แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งที่กำลังจะออกมาใหม่นะคะ ถ่ายไปเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า True Color ใช้ชีวิตในสิ่งที่เป็นคุณนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นโค้ชเลยาก็เป็น host เหมือนกันนะคะ เราก็จะพูดพูดเกี่ยวกับปัญหาของ แอล จี บี ที ทั่วไปเลยค่ะ จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ความรักรวมถึงเรื่องทางความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องทางเพศด้วยนะคะ เราก็จะให้เป็นความรู้แล้วก็เพิ่มในเรื่องของพระเจ้าเข้าไปว่าพระเจ้าจะเข้ามาช่วยเราในปัญหานั้นๆได้ยังไงบ้างค่ะ
แล้วก็
แน่นอนกับทางสมาคมนานาพรค่ะพอเรามีการออกมาเรียกร้องสิทธิในเรื่องของเสรีภาพในเรื่องของความเป็นศาสนา
ขออีกนิด ขออีกนิดได้ไหมคะเมื่อกี้คำถาม
กับ
เพิ่มเพิ่ม
เมื่อกี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวจะลืมขออภัยเดี๋ยวจะลืมมีเรื่องนี้ด้วยค่ะที่สำคัญก็คือเรื่องของการแต่งงาน
ค่ะอ๋อ
ค่ะอ่าอันนี้สำคัญก็เลยอยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าอย่างกลุ่มเราก็จะมีกลุ่ม Care LGBTQ ออนไลน์เนาะแต่ว่าในทางของลำธารสีรุ้งเนี่ยก็มีโปรเจกต์ใช่ไหมคะอยากคุณอีคิวพูดนิดนึงเรื่องของโปรเจกต์เรื่องของการแต่งงาน
อ๋อไม่
ที่เรา
โปรเจกต์เรื่องของการแต่งงานใช่ไหมครับก็ที่จริงถ้า
อ่า จะมีคอร์สอบรม
ใช่คือตอนนี้
คู่บ่าวสาว
เรากำลังกำลัง
จัดพิธี
กำลังเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องใหม่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็น mainstream คริสเตียนในประเทศไทยครับยังต้องบอกว่ายังไม่รับรองการแต่งงานของ LGBTQ เลยนะครับไม่มีที่จักรใดรับรองเลยเพราะยังถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความผิดบาปอยู่แต่ว่าในศาสนศาสตร์ของ affirming เนี่ยที่เรายึดถือตรงนี้เป็นการตีความอีกแบบนึงเราสนับสนุนให้เกิดการแต่งงานขึ้นได้แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่ายังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนเราจึงอยากที่จะให้มีการอบรมเป็น premarital course คือเป็นการอบรมเรื่องของชีวิตคู่ก่อนแต่งงานครับในว่าเขาจะต้องดำเนินชีวิตยังไงจะต้องเป็นยังไงเพื่อที่จะมีชีวิตคู่ที่สามารถอยู่ได้กันอย่างเข้าใจแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นนะครับก็ที่จริงชายหญิงมีปกติแล้วแหละแต่ว่าเราอยากจะพัฒนาให้เป็นคู่ของ LGBTQ มากขึ้นในเฉดนี้นะ
แน่นอนว่าพอมันเป็นเรื่องของศาสนากับในเรื่องการแต่งงานมันมีการตั้งรับว่าวันหนึ่งสำหรับใครที่มอง คนละแบบกับเราอย่างไรบ้างดีกว่าเพราะเราก็เชื่อว่ามันก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้เปิดรับในเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ที่จริงต้องบอกว่าเราเจอการ ไม่เรียกว่าโจมตีผมเรียกว่าแบบถึงการที่
เห็นต่าง
เห็นใช่ครับการเห็นต่างแล้วก็ผม
ขอขอบอกได้ไหมว่านายพิธีของเลย่าวันวันแต่งงานของเลย่ากับแทมมี่เนาะคุณซันประธานลำธารสีรุ้งก็โดนเชิญออกจากโบสถ์เลยหลังจากที่ใช่ไหมงานสำเร็จ
ค่ะ
ประกอบพิธี
หลังจากประกอบพิธี
ก็
หลังจากประกอบพิธีสำเร็จ
หรือ ใช่ครับ หรือแม้อย่างตัวผมเองตอนที่ออกมา ไม่เชิงประกาศตัวเป็นทางการแต่ว่าก็มีคนรู้ว่าเป็น LGBTQ ด้วยรวมถึง ยืนยันหรือว่า ยึดถือในศาสนศาสตร์ในการรับรองหรือ affirming ตรงนี้ก็ทำให้ หลายๆคนถือว่าผมเนี่ยเชื่อในคำสอนที่ผิดดังนั้นก็จึงขอให้ผมออกจากการรับใช้ในหลายๆอย่างรวมถึงขอให้ออกจากกลุ่มที่มีส่วนร่วมในหลายๆอย่างเพราะว่าถือว่าไม่ได้มี value เดียวกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะ
คำถามว่าแบบในเรื่องการแต่งงานกับคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
อ๋อเรื่องขอด้วยด้วย
เขามองเห็นต่างไหมคะ
การเห็นต่าง
เห็นต่าง
เขามองเห็นต่าง
ต้องบอกว่าที่จริงมีมีคนที่เห็นต่างเยอะแล้วก็ ผม นับถือในความเขาเรียกว่าในความยืนหยัดในความเชื่อนะครับ หลายๆคนต้องบอกว่าคริสเตียนเนี่ยจะมี ดี เอ็น เอ ของความเป็นนักปกป้องความเชื่อโดยธรรมชาติ เพราะเขาถือว่าเขาจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้ากำหนดมาให้เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากกว่าที่จะได้รับการยอมรับจากมนุษย์ แต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยว่าการตีความในรูปแบบนี้ค่อนข้างยังไม่เป็นที่ยอมรับในโดยทั่วไป สิ่งที่ผมคิดเห็นแล้วก็เป็นการส่วนตัวนะผมมองว่าแม้เขาจะเห็นต่าง แต่ว่าผมไม่ได้มองว่าพวกเขาเป็นศัตรูเลยนะครับ หรือแม้แต่ถ้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่นในข้อความในพระคัมภีร์จะมีตอนหนึ่งที่อาจารย์เปาโลหรืออัครทูตเปาโลนะครับบอกกับพี่น้องชาวกาลาเทียว่าณตอนนี้พวกพี่น้องกาลาเทียเนี่ยเห็นอาจารย์เปาโลมองว่าเป็นศัตรูเพียงเพราะอาจารย์เปาโลพูดในสิ่งที่เป็นความจริง หรือเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นความบาป ซึ่งมันอาจจะเป็นคนละบริบทกัน แต่ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เขายึดถือความเชื่อที่แตกต่างกัน และมองว่า แอล จี บี ที เป็นความบาปเนี่ยเขาก็ยืนหยัดเป็นห่วงพี่น้อง แอล จี บี ที ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะตกนรกนะ เดี๋ยวคุณจะไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ หรือคุณจะไม่สามารถให้พระเจ้าพอพระทัยได้นะ คุณจะโดนลงโทษนะ ดังนั้นเขาจึงพยายามทำทุกวิถีทางในการที่ให้ แอล จี บี ที กลับใจนะครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นการยืนหยัดและซื่อสัตย์ในความเชื่อของเขา แต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็อยากจะขอความกรุณาว่าบางครั้งการเห็นต่างเป็นสิ่งที่เป็นปกติ แต่ว่าในการพูดคุยกันผมอยากให้เราพูดคุยกันด้วยความเคารพ ความเข้าใจและการเปิดหัวใจออกให้กว้างกันมากขึ้น อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มองคนที่เชื่อต่างเป็นศัตรู ดังนั้นใครอยากที่จะมาคุยอยากจะมาพูดคุยหรืออะไร พวกผมลำธารสีรุ้งเปิดรับทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเราขอให้คุยกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ตัดสินซึ่งกันและกัน เพราะว่าจุดที่เราอยากจะสร้างขึ้นในกลุ่มลำธารสีรุ้งนะครับ เราไม่ได้พยายามที่จะโปรโมทเผยแพร่ว่าเฮ้ยคุณต้องมาเชื่อแบบเรานะไม่ใช่ แต่สิ่งที่เรากำลังทำคือเราต้องการสร้างแค่พื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้อง LGBTQ ที่เป็นผู้เชื่อคริสเตียน ให้ได้มีพื้นที่ในการเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณ ให้มีพื้นที่ในการเติบโตทางด้านความเชื่อ ให้มีพื้นที่ที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่แหละเป็นที่ปลอดภัยที่เขาจะสามารถเป็นตัวเอง ที่เขาจะสามารถมีความรักที่ดีที่สุดได้ แล้วก็มีอนาคตในความเชื่อกับพระเจ้าที่เติบโตขึ้นได้นะครับ
และสำหรับสมาคมนานาพรก็เช่นกันนะคะ เพราะว่า เรามองว่าเราไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อการความขัดแย้งใดๆเลยเนาะ เราเพียงแค่เราให้เกียรติเคารพในความเห็นต่าง แต่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อพื้นที่ปลอดภัย รวมถึงเพื่อให้ชาว LGBTQ คงไว้ในความเชื่อและยังคงไว้ในการยอมรับในอัตลักษณ์ของตัวเอง เพราะว่าเรื่องสำคัญคือเวลาที่เราไม่ยอมรับในตัวเองเราจะไม่สามารถยอมรับผู้อื่นได้เราพูดถึงโอเคเราเชื่อว่าพระเจ้ายอมรับเรา เรายอมรับในตัวเองแล้วเราสามารถยอมรับผู้อื่นได้ แต่ถ้าเราพูดถึงตามหลักจิตวิทยาจริงๆอ่ะผู้ที่ไม่ยอมรับในตัวเองอ่ะหรือเกลียดตัวเอง หรือต้องคอยซ่อนตัวเองอ่ะสุดท้ายมันก็จะออกไปในทางของ personality disorder หรือปัญหาทางจิตได้ในอนาคต ซึ่งเราไม่ต้องการเห็น สิ่งนี้เกิดขึ้นเลยกับกลุ่ม LGBTQ โดยเฉพาะกลุ่มที่รักพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็รักเขาฉะนั้นเขาไม่ควรที่จะได้รับการเลือกปฏิบัติหรือหรือไม่ยอมรับตัวเขาเองโอเคถ้าเลือกปฏิบัติอะเราเข้าใจได้บางทีเราก็ให้เกียรติอ่าแล้วก็เคารพกับผู้ที่เห็นต่างเพียงแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะจะต้องเชื่อมีความเชื่อในการยอมรับความเป็นตัวเองและความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองอันนี้เราสนับสนุนค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้เสียงของเราค่ะจะเป็นเสียงที่ดังขึ้นหลังจากที่เรามีการสร้างพื้นที่ของความเท่าเทียม ทั้งในเรื่องของการเป็น แอล จี บี ที เราจะมีการเข้าไปช่วยเหลือสังคมยังไงบ้าง ทำงานสังคมยังไงบ้างหลังจากนี้ค่ะ
น้องนานา
ค่ะในส่วนของสังคมเนี่ยเราในสมาคมของเราเนี่ยทำงานค่อนข้างหลากหลายนะคะแต่ที่เราเห็นได้ชัดจากการที่เราฟังในการสัมภาษณ์ครั้งนี้คือเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่จะเยียวยาภายในจิตใจแล้วก็ที่จะฟื้นฟูฝ่ายจิตวิญญาณของเขาเพราะว่าเรามองเห็นว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยก็ มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านจิตใจค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่มีพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะได้รับการเยียวยาได้อย่างเช่นการไปพบจิตแพทย์หรือว่าที่ให้คำปรึกษาก็ต้องใช้เงินนะคะเป็นเป็นจำนวนหนึ่งบางคนก็ไม่สามารถที่จะเอ่อไปเข้าถึงตรงนี้ได้แต่ว่าทางสมาคมของเราเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่ใจที่ให้ไป
เข้าถึง
<laughs> มีแล้วก็มีวิดีโอมีอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนสามารถได้รับการเยียวยานี้ได้แล้วอย่างที่สองนะคะคือเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการให้คุณค่าในตัวตนนะคะการให้คุณค่าในตัวเองเนี่ยค่ะเราไม่ได้หมายถึงภายนอกเราไม่ได้หมายถึงการยอมรับจากผู้คนไม่ได้หมายถึงเงินทองหน้าที่การงานนะคะแต่การยอมรับในคุณค่าของตัวเองนั้นเนี่ยมาจากความรักของพระเจ้าที่มีให้กับทุกคนที่ทุกคนสามารถมีประสบการณ์ได้ไม่ใช่แค่ในศาสนาเท่านั้นแต่ทุกคนเลยที่แบบแค่ร้องขอความช่วยเหลือทุกคนก็สามารถรู้คุณค่าในชีวิตของตัวเองได้แล้วอย่างที่สามก็คือในเรื่องของ แอล จี บี ที ที่เราให้ความสำคัญมากๆว่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เขาได้เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณกับพระเจ้าไม่ว่าที่ไหนไม่รับรองเขาหรือว่าที่ไหนไม่ต้อนรับเขาแต่ที่ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นพื้นที่ที่ให้เขาได้เป็นตัวเองและได้รู้ถึงความรักของพระเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไขสุดท้ายแล้วเรามองว่าสมาคมของเราเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาในระดับเชิงลึกในในจิตใจของเราอะค่ะเมื่อจิตใจของเราได้รับการเยียวยาแล้วภายนอกมันจะออกมาแบบอัตโนมัติเลยเพราะว่าเรามองว่าปัญหาของสังคมในปัจจุบันนะคะมีรากฐานของการเริ่มต้นที่จิตใจเนี่ยว่างเปล่าก่อนแล้วก็มีบาดแผลอะค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เผยแพร่หรือว่าพูดถึงความเชื่อของพระเยซูเท่านั้นแต่เรามองว่าพระเยซูเนี่ยเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้เลยแล้วเราก็คิดว่าตรงนี้แหละเป็นกุญแจที่จะเข้าไปช่วยสังคมได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเราสรุป คำสอนของคริสเตียนออกมาที่อย่างที่พระเยซูบอกว่าสรุปออกมาเป็นข้อใหญ่สองข้อใช่ไหมคือการที่รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราในกาลาเทียบทที่หกข้อที่สองบอกไว้ว่า จงช่วยรับภาระของกันและกันเมื่อท่านทำอย่างนี้ท่านก็ได้ทำตามบทบัญญัติของพระคริสต์ดังนั้นผมเชื่อว่าเมื่อในฐานะเราเป็นผู้เชื่อด้วยกันการรับภาระของพี่น้องซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักต่อเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านในที่นี้ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านอยู่ข้างๆครับแต่แต่หมายถึงพี่น้องทุกคนที่ที่อยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือไม่ก็ตามดังนั้นการแสดงออกถึงความรัก
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใช่ครับการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ถวายเกียรติพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะนำเขาเข้ามาสู่หนทางที่บริสุทธิ์เราจำเป็นที่ต้องเข้าใจแล้วก็ให้เขาสามารถ รักตัวเองได้อย่างที่ พระเจ้ารักนะครับดังนั้นการที่บอกว่ารักพระเจ้าสุดจิตใจรักเพื่อนบ้านรักตนเองเนี่ยเขาบอกว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองดังนั้นการที่จะ ทำให้คนจะสามารถรักตัวเองได้ก็ต้องให้เขาที่สามารถรักเพื่อนบ้านได้ด้วยแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตามงานวิจัยนะครับที่ลำธารสีรุ้งได้ได้ research มาด้วยก็คือว่าคนที่เป็น แอล จี บี ที นะครับเชื่อไหมครับว่า แค่เป็น แอล จี บี ที เนี่ยก็มีอัตราในการเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคนทั่วไปแล้วหกเท่า และถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยถูกแรงกดดันจากคริสตจักรให้เปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเองเขาจะมีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตายมากกว่าคนทั่วไปอีกถึงสามเท่าด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆดังนั้นในสังคมทั่วไปนะครับการมี แอล จี บี ที คิว ถึงแม้ว่า กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะผ่านแล้วแต่ว่าต้องพูดถึงในแง่ปฏิบัติต้องบอกว่าพี่น้อง แอล จี บี ที ก็ยังถูกเลือกปฏิบัติอยู่โดยเฉพาะสังคมในความเชื่อนะครับดังนั้นการมีพื้นที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้เข้ามาระบายหรือให้เขาได้เข้ามาได้ฟูมฟักจิตใจเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องคริสเตียนเราควรกระทำแล้วผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ
ค่ะครั้งสุดท้ายดีกว่าขอช่องทางค่ะสำหรับใครที่แบบอยากเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ หรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยหรือว่าไม่กล้าไปคุยที่อื่น ให้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เข้ามาได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
อ่าขอขอพูดถึงสมาคมนานาพรก่อนเนาะอ่าในส่วนของกลุ่ม
ค่ะ
Care LGBTQ เนี่ยจะเป็นออนไลน์ในตอนนี้นะคะ ก็จะสามารถเข้ามาได้ในลิงก์ในลิงก์
ลิงก์ไหน
ในลิงก์
คิว อาร์ code
คิว อาร์ code นะคะ คิว อาร์ code อยู่
หรือติดตามได้ใน YouTube ก็ได้
ติดติดตามได้ใน YouTube ช่อง Church is You เราจะมีรายการ
นั้นมีลิงก์อยู่
True Colors รายการ Love Wins นะคะ แล้วก็ลิงก์ก็จะอยู่ในช่องนั้นด้วยนะคะ ก็สามารถเข้ามาในกลุ่มแคร์ได้ เราก็จะเริ่มกันจากตรงนั้นนะคะ และส่วนลำธารสีรุ้ง
ลำธารสีรุ้งนะครับหลักๆเราจะเป็นช่องทางใน Open Chat ก่อนนะครับก็สามารถ ค้น Google ได้เลยนะครับว่าลำธารสีรุ้งหรือว่า Rainbow Stream นะครับก็จะมี คิว อาร์ Code ให้เข้า Open Chat แล้วก็สามารถเข้ามาได้ในนั้นจะมีห้องย่อยไม่ว่าจะเป็นห้องให้คำปรึกษาหรือว่าห้องเฉพาะ แอล จี บี ที คิว เท่านั้นหรือว่าห้องอื่นๆที่เป็นห้องย่อยแล้วก็สำหรับโปรเจกต์ที่เรามีนะครับเราจะมีเว็บไซต์ของเราด้วยคือ Rainbow Stream Club น่าจะ .net นะจะไม่ผิดลองลอง search ดูก็ได้ครับก็ในนั้นจะมีข้อมูลเกี่ยวกับศาสนศาสนศาสตร์แห่งการรับรองหรือว่า Affirming Theology นะครับให้ได้อ่านศึกษาทั้งคลิปวิดีโอหนังสือที่แนะนำแล้วก็มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากมายนะครับแล้วก็สำหรับโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือเราจะมีกลุ่ม แคร์หรือว่ากลุ่มเซลล์นะครับที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวครั้งแรกนะครับจะมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับวันพฤหัสแต่ว่าสถานที่หรือว่าอะไรจะ ต้องทักเข้ามาก่อนนะครับสามารถทักเข้ามาในกลุ่มหรือว่าในเพจของเราได้แล้วก็เราจะสกรีนพื้นฐานก่อนเพื่อว่าจะได้แน่แน่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเพื่อต้องการจะรู้ว่าเขาเข้ามาเพื่อต้องการอะไรกันแน่นะครับก็เราอยากทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยเสริมสร้างมานมัสการพระเจ้าด้วยกันสามัคคีธรรมด้วยกันแล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์อธิษฐานเผื่อหนุนใจแล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันในการเสริมสร้างนะครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันระหว่างสมาคมนานาพรกับทางลำธารสีรุ้งนั่นก็คือตัวลำธารสีรุ้งเองเนี่ยก็กำลังจะเริ่ม ขยายไปเป็นลักษณะของ inclusive church ใช่ไหมคะรวมทุกคนเข้าด้วยกันนั่นหมายถึงไม่ใช่เรามีเฉพาะ LGBTQ
ใช่
แล้วเราจะแบบไม่รับผู้อื่นหรือชายหญิงนะคะคือคำว่า inclusive หมายถึงทุกคนเท่าเทียมอันนี้อยากจะบอกให้ทุกคนทราบนะคะหรือสมาคมนานาพรก็จะมีช่องนกมาริยาเช่นกันที่รับ ทั้งผู้ที่เป็น LGBTQIA เอ่อ ไอ เอ plus และชายหญิงนะคะทั่วไปสามารถที่จะเข้ามาทุกศาสนาทุกสถานะเข้ามาได้หมดนะคะ ในช่องนกมาริยาก็เสิร์ชเข้าไปก็จะพบนะคะ
ค่ะก็พิมพ์นกมาเลยหรือว่าเพิ่มเพื่อนใน
ค่ะสมัคร
ไลน์ Official ก็ได้ค่ะเป็น
อ่าใช่
at p จุด nok ค่ะ
คือคือสมาคมนานาพรจะมีช่องเด่นสองช่องก็คือนกมาริยากับ Church is You แล้วก็ทางลำธารสีรุ้งจะเป็นเรื่องของ Open Chat แล้วก็การขยายตัวเป็นคริสตจักร Inclusive ต่อไปค่ะ
โอเคนะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ